แหม มาได้สักทีนะ นึกว่าจะเบี้ยวซะแล้ว ว่าจะโทรแจ้งตำรวจอยู่แล้วเชียว
พวกฉันไม่ใช่พวกขี้ขลาด ถ้าเป็นคำสั่งศาลเราก็พร้อมอยู่แล้ว
เราพร้อมที่จะน้ำตาเช็ดหัวเข่าหรือยังล่ะ ถ้าผลตรวจ DNA ออกมา ว่าปาวานเนี่ยเป็นลูกของคุณที แกเนี่ยมันก็แค่คนนอก
ป้าคนนี้เป็นใครเหรอครับทำไมรู้จักทั้งพ่อและพี่ไอด้วย
นี่ ใครป้าแกฮะ
นี่เอานะ ในเมื่อมากันครบแล้วก็เข้าไปข้างในดีกว่าครับคนจากศาลรออยู่
เดี๋ยวก่อน
เตีย เตียมาได้ไงครับ
เอ้า ฉันก็อยากมาหาหลานฉัน ก็เลยชวนมุนินให้มาด้วยกัน ไหนๆวันนี้คนของศาลมา เลยอยากให้เขาเห็นว่าครอบครัวปาวานอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ปาวานมานี่มาลูกมาเร็วมาหาอากงหน่อยเร็วโอ้โหคิดถึงจังเลยปาวานคิดถึงอากงไหม คิดถึง เอาล่ะเดี๋ยวปาวานต้องจูงอากงนะเพราะว่าอากงเนี่ยเดินไม่ไหวแล้ว นะตกลงไหม เก่งมากลูกเอ้ย ไป
งั้น ก็เชิญครับ
คนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องก็รออยู่แถวนี้แหละเกะกะ
นางฟากฟ้ามันไปแล้วค่ะ รีบอุ้มหลานเนี่ยหนีขึ้นรถไปเลย คงจะกลัวว่าเราเนี่ยจะจับตัวปาวานเอาไว้
ตรวจ DNA แล้วไงต่อทนาย
พรุ่งนี้เราจะกลับมาฟังผลอีกทีนะครับ ถ้าผลออกมาว่าน้องประวานเป็นบุตรของคุณกลที แล้วก็เราจะขอยื่นจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับ ซึ่งในฐานะบิดาตามกฎหมายเนี่ยคุณกลทีมีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงดูลูกชายได้อย่างเต็มที่ครับ
นี่หวังว่า คงจะไม่มีอะไรพลิกล็อกนะคะ แต่ว่าจู่ๆผลตรวจออกมาเนี่ยคุณกนทีก็ไม่ใช่พ่อของปาวานอะ เพราะว่าแม่แอบไปมีชู้ซะงั้นน่ะ
อย่าคิดว่าผู้หญิงทุกคนจะวิ่งไล่ตามผู้ชายคนนั้นคนนี้ทีเหมือนเธอสิ
โอ๊ย ตายแล้วดูสิเมียใหม่ออกโรงปกป้องเมียเก่าซะงั้นน่ะ อุ๊ยไม่ใช่สิต้องเป็น เมียเก่าออกโรงปกป้องเมียเก่ากว่า ก็เข้าใจอะนะก็คนมันหัวอกเดียวกันน่ะ
ขวัญ อย่าเหลวไหลนะ
เตี่ยคะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวมุนิน ให้เจ้าทีไปส่งสิ
ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวหนูกลับเอง
ไปเถอะนะคนอื่นคนไกลกันที่ไหนเล่าจะได้นั่งคุยกันไปไง ไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่นะ
เชิญครับ
ส่วนเธอไปกับฉัน
ไม่ หนูจะกลับกับคุณกลทีค่ะ
ฉันไม่ได้ให้เธอเลือกฉันสั่ง
BUGABOO อินเตอร์